สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม พศ 2564 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะเดือนแห่งการงานการเงินกอบโกย ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งลงมือยิ่งสำเร็จค่ะ ดวงดาวนำพาสำเร็จ ขอแค่ทำในสิ่งที่รัก คนมีเสน่ห์ค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ พฤษภาคมนี้นะคะ ยังคงต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ยังคงเหน็ดเหนื่อยอยู่นะคะ ทำทุกๆอย่างไปพร้อมๆกัน ชีวิตได้ผูกติดผูกพันกับสังคมภายนอกแล้วนะคะต้องได้เดินทางไปไปมามาบ่อยๆครั้งค่ะ ได้ลงมือทำนี้ ได้ลงมือทำอันนั้นอยู่นะคะ การติดต่อนั่น การติดต่อนี่ ได้เจรจา การงานมีความสำคัญต่อคุณมากๆค่ะ เดือนนี้จะได้ไปเจรจางานหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างจะสำคัญต่อตัวคุณไม่น้อยเลยค่ะ งานนะคะจะเด่นดังในการเจรจาค้าขาย งานอะไรก็ได้ที่ต้องใช้คำพูดคำเจรจาชักชวน ชักนำ โน้มน้าวนะคะ ขอความร่วมมืออะไรต่างๆนานา โดดเด่นมากๆค่ะ เป็นที่นิยมของผู้คนนะคะ ขออะไรเข้าไปก็จะได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ พูดอะไรไปคนจะคล้อยตามแบบง่ายๆเลยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ทั้งหน้าตาและวาจาเลยนะคะ ถือว่าพร้อมมากๆค่ะ ออกสู่โลกกว้างได้แล้วนะคะขอให้ได้ลงมือทำค่ะ ให้ได้เริ่มต้นนะคะ ทุกอย่างที่ได้เริ่มหยิบเริ่มจับเริ่มทำ อย่ารอให้พร้อมก่อนนะคะ ไม่ได้ทำหรอกค่ะ เสียเวลานาทีทองเสียมากกว่านะคะ ขอแค่ทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ ทำเถอะค่ะ อะไรที่ฝืนๆ อย่าทำนะคะ ทำเลยค่ะ ทำตั้งแต่เล็กๆไปถึงตอนใหญ่ๆเลยค่ะ คนช่วยเหลือก็เยอะอยู่นะคะ มาจากหลากหลายเส้นทางค่ะงานอะไรก็ตามนะคะที่คาราคาซังที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้จะได้คลี่คลายค่ะ เคลียร์ ตัดสินใจมีผลสรุปได้แล้วนะคะ สามารถปิดงานดีลงานโครงการใหม่ๆได้แล้วค่ะ ชาวธนูคะ เดือนนี้จะได้ร่วมหุ้นลงทุนหรือเปิดกิจการอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ร่วมกับหุ้นส่วน ร่วมกับเพื่อน ร่วมกับคนในครอบครัววุ่นวายอยู่นะคะ ต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ มีความมุ่งมั่นมากที่จะทำให้สำเร็จ ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ โอกาสได้มาถึงแล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในมือคุณค่ะ แค่จะทำให้ประสบผลสำเร็จ ดังเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ ถึงจะมีความวุ่นวายกับสถานการณ์ทั่วไป สถานการณ์รอบๆตัวอยู่ในนั้นอยู่ก็ตามนะคะ จุดที่เริ่มต้นเล็กๆนี่แหละค่ะ จะทำให้อนาคตของคุณมั่นคงแน่นอนค่ะ ไม่นานเกินรอนะคะ ชาวธนูคะเดือนนี้ใจเย็นๆสักนิดสักหน่อยนะคะ กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะ ไม่ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะคะ โดยเฉพาะการนัดหมายหรือการคาดการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ การนัดหมายการคาดคะเนของการเงินด้วยนะคะ เรื่องเอกสารก็จะมีการตกหล่นหรือได้แก้ไข อะไรใหม่ๆด้วยในช่วงจังหวะนี้ค่ะ รวมไปถึงเรื่องของคนด้วยนะคะ อย่าไปจุกจิกค่ะ อย่าไปตกปากรับคำกับใครเขาในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ การช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งจะนำมาซึ่งความเครียดของตัวเองนั่นแหละค่ะ มีงานอะไรก็ทำๆไปก่อนค่ะ อย่านำตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของเรื่องของคนอื่นนะคะ หรือนำเรื่องของคนอื่นๆมาวุ่นวายในชีวิตของตัวเองนั่นแหละค่ะ เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ จะเป็นเรื่องขึ้นมาได้ จะปวดหัวมัวก้าวกันได้ง่ายๆเลยค่ะ ข่าวสารต่างๆด้วยนะคะ พวกเอกสารที่สำคัญให้ละเอียดนะคะ รอบคอบกันสักนิดนึงค่ะ มีโอกาสพลาดกันได้ง่ายๆเลยนะคะ เดือนนี้ต้องควบคุมอารมณ์และสติของตัวเองให้ดีนะคะ หลุดได้ง่ายๆค่ะ หากมีอุปสรรคเข้ามา ค่อยๆแก้ไขไปทีละขั้นทีละตอนกันนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ดวงดาวจะนำพาคุณไปเจอความสำเร็จเองละค่ะ ช่วงเดือนนี้จะเป็นการสร้างหลักปักฐานความมั่นคงในชีวิตค่ะ จะมีโชคมีลาภในด้านที่ดิน บ้าน อสังหาริมทรัพย์ รถรา และธุรกิจต่างๆด้วยนะคะ ใครมีแพลนกับสิ่งเหล่านี้อยู่ตั้งใจเอาเลยนะคะ จะสำเร็จสมหวังได้ง่ายค่ะ แรงหนุนนำส่งผลมาช่วยคุณช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีค่ะ หรือด้านหนึ่งจะมีโอกาสก่อหนี้ค่ะ ระยะยาวเกิดขึ้นด้วยนะคะ จะเป็นหนี้สินที่เข้ามาสร้างความมั่นคงและฐานะทางการเงินการงานให้คุณเป็นอย่างดีค่ะ สบายใจได้นะคะ ใครที่ทำงานในบริษัทหรือองค์กรนะคะ ต้องระมัดระวังคนรอบๆตัวเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ จะมีความวุ่นวายอยู่ในนั้นอยู่นะคะ บางท่านอยากออกจากงาน อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ไปเริ่มอะไรใหม่ๆ ถ้าไม่มีงานหรือธุรกิจทำรองรับอยู่แล้ว ขอให้อดทนไว้ก่อนนะคะ พยายามอยู่ให้นิ่งๆไว้ก่อนค่ะ อย่าไปใส่ใจกับคนให้มากมายเลยนะคะ อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกันให้เสียเลยค่ะ เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ ระวังกันด้วยนะคะ เรามาแยกย่อยออกไปอีกค่ะ วันที่1ถึง11 พฤษภาคมนะคะ ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อยจากการงาน ลากมาจากเดือนเมษายังคงต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันอยู่ค่ะ ไม่ได้อยู่ติดที่หรอกนะคะ ต้องเดินทางบ่อยๆ มีเรื่องให้ทำอยู่บ่อยๆตลอดนั่นล่ะค่ะ รายรับในช่วงนี้หาเงินง่ายได้เงินคล่องมืออยู่นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ วันที่ 12 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ จะได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม จากคู่ครองคนรักได้เป็นอย่างดีค่ะ สังคมรอบข้างได้รับความนิยมชมชอบ สนอกสนใจคุณ และมีชื่อเสียงเด่นดังมากเลยทีเดียวนะคะ วันที่ 15 เป็นต้นไปค่ะ ความโดดเด่นในเรื่องของการของงานจะเยอะขึ้นไปอีกค่ะ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งลงมือยิ่งสำเร็จ เป็นแบบนี้เลยล่ะค่ะ ช่วงนี้จะได้เซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ นำมาซึ่งราบผลต่อตัวคุณนั่นเองค่ะ วันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ การงาน การเงินกอบโกยเอาเลยค่ะ งานอิสระงานฟรีแลนซ์ เจ้านายตัวเองทำให้ทันก็แล้วกันล่ะค่ะ เยอะจัดขอบอกนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินนะคะ แข็งแรงแข็งแกร่งมากๆค่ะ รายรับรายได้ที่ไหลเข้ามาเยอะอยู่ค่ะ รายรับก็มาจากงานที่คุณทำเยอะๆหลายๆด้านนั่นแหละค่ะ จะหยิบจะจับอะไรก็แปรเปลี่ยนมาเป็นเงินเป็นทองได้แบบง่ายๆเลยนะคะ มีรายรับเข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะ มาจากคู่ครองคนรักด้วยนะคะ คนมีโอกาสจะได้สินเชื่อ หรือมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินคุณเป็นอย่างดีค่ะ มุมของรายจ่ายค่อนข้างจะตึงมืออยู่นะคะ ประกอบกับเงินรายได้บางอันที่แพลนเอาไว้นะคะ เข้ามานั้นก็มีการล่าช้าออกไปด้วยค่ะ เลยทำให้การเงินกระตุกอยู่ในช่วงจังหวะปักแรกของเดือนอยู่นะคะ กระแสการเงินไหลเข้ามาดีค่ะ แต่ก็ยังคงมีรายจ่ายเยอะอยู่ค่ะ เช่น รถบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยการซื้อของนะคะ การเข้าสังคมพวกนี้ด้วยนะคะ คุณคนเดียวก็ไม่ค่อยจะเยอะหรอกค่ะ แต่มีคนอื่นพ่วงเข้ามาด้วยล่ะสิคะ จะควบคุมรายจ่ายได้ยากอยู่นะคะ ดูๆแล้วนะคะ การเงินยังไงก็ถือว่าจับจ่ายใช้สอยคล่องมืออยู่ค่ะ ไม่ติดไม่ขัดอะไรค่ะ และก็ยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเป็นอย่างดีนะคะ ขอแค่อย่าจ่ายเพลินจนลืมตัวก็แล้วกันค่ะ กินช็อปเที่ยว ช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละค่ะ ตัวหนักเลยนะคะ เตือนๆหน่อยนะคะ คุณผู้หญิงสายช็อปค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันนะคะ คนโสดนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์หนักมากค่ะ โดยเฉพาะช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ ได้เข้าสังคมเพื่อนฝูงบ่อยๆนะคะ จะเป็นที่รู้จักนิยมชมชอบต่อคนรอบข้าง ต่อเพศตรงข้าม ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ ชาวธนูคะ หลายคนจะได้พบรัก จะมีคนเข้ามาจีบค่ะ สานสัมพันธ์ในที่ทำงานด้วยนะคะ เตือนหน่อยนะคะ อย่าไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ จะมีแรงดึงดูดหนักมากกว่าปกติค่ะ แต่จะได้สานสัมพันธ์กันแบบลับๆนะคะ ความรักสีเทาๆด้วยนะคะ ถ้าไม่มีก็หายห่วงไปได้เลยค่ะ ความมีเสน่ห์เหลือหลายของคุณนี่ล่ะค่ะ จะเป็นโทษหรือเป็นคุณกันแน่นะคะ คนมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาหลายๆคนพร้อมๆกันค่ะ พอเข้ามาหลายๆคนก็มาพร้อมๆกับความวุ่นวายด้วยล่ะสิคะ ความรักไม่ค่อยสงบหรอกค่ะ ให้เน้นไปเรื่องของการของงานจะดีมากกว่าค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนั้น คู่ยังคงเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีค่ะ มอบหมายไอเดียอะไรสำคัญๆให้เราเอาไปต่อยอดด้วยนะคะ ด้านของการช่วยเหลือสนับสนุนแบ่งเบาภาระมีเต็มร้อยอยู่ค่ะ เพียงแต่เดือนนี้มีความเหินห่างกันในความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ หรือไม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกันมากนักค่ะ ด้วยหน้าที่ของการของงานเป็นสำคัญค่ะ ช่วงวันที่1ถึง6พฤษภาคมนี้นะคะ มีความกังวลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคู่ครองอยู่ค่ะ หรือสุขภาพของตัวเองนั่นแหละค่ะ คนมีคู่ที่รักกันดีอยู่ ให้ใส่ใจกันสักนิดนึงนะคะ มีน้อยๆอยู่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ พูดคุยใส่ใจเติมความหวานกันสักนิดนึงนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงวันที่1ถึง6พฤษภาคมนะคะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเอาได้ง่ายๆค่ะ เกิดจากการทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็ความเครียดต่างๆนานาพลอยทำให้ไม่สบายเอาได้ค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวธนูคะพฤษภาคมนี้มีอะไรที่อยากจะทำก็ให้รีบทำนะคะ จะเป็นเดือนที่จะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวช่วยก็เยอะมากอยู่นะคะ แต่ช่วงปักแรกก็ดูวุ่นวายอยู่นะคะ พอปักหลังของเดือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้วค่ะ การงานจะโดดเด่นมีชื่อเสียงมากค่ะ ระวังอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นให้มากเป็นพอจะทำให้ปวดหัวได้นะคะ อยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจกว่าเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีธนูที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขสมปรารถนาทุกประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ช่วงนี้โควิดหนักมากอยู่นะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกให้ปิดแมสด้วยนะคะ หรือรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดค่ะ แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่มีธุระจำเป็นอะไรก็ไม่ต้องออกไปค่ะ อยู่บ้านดีกว่าค่ะ หยุดเชื้อนะคะ ช่วยกัน เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ